สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการดาวน์โหลดโค้ดนะครับ แล้วไปติดตั้ง โปรแกรม iMacro นะครับ เพื่อ ไปใช้ในการโพสต์นะครับ ต่อจากวิดีโอครั้งที่แล้วนะครับ วิดีโอนี้นะฮะ ก็คือวิธีการ วิธีโพสต์ขายของนะครับ บนกลุ่ม Facebook แบบออโต้โดยใช้โปรแกรม iMacro นะครับ ถ้าใครเข้ามาในวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ต้องการโหลดโค้ดนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ คุณสามารถคลิกเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็คือรอห้าวินะครับ ตรงนี้นะฮะ รอห้าวิ นิดนึงนะฮะ แล้วคุณก็กด ข้ามนะครับ ข้ามปุ๊บนี้จะให้ดาวน์โหลดนะฮะ คุณก็เริ่มต้นดาวน์โหลด ปกติทั่วๆไป นะครับแล้วคุณก็ เปิด ไฟล์เล็กๆครับสั้นๆ ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็จะมีประกอบกันด้วย สองส่วนก็คือตรงนี้ส่วนโค้ดนะฮะ Data ก็คือไฟล์ที่เป็น ซี เอส วี ที่ผมอธิบายพูดคร่าวๆครั้งที่แล้วนะฮะ สองตัวนี้นะครับ พอเราแตกไฟล์มาแล้วนะฮะ แตกไฟล์เรียบร้อยนะครับ ก็ คุณให้คุณไปเก็บที่ ตัว my document นะฮะ ตัว my document ตัวนี้นะครับ my document ก็มี โฟลเดอร์ชื่อ iMacro นี่นะฮะ แล้วคุณก็เอาไฟล์ที่เป็น โพสต์กลุ่มนะครับ ตัวนี้ฮะ .iim นะฮะเอาไว้ที่ ที่โฟลเดอร์ macro นี่เลยนะครับ ส่วนไฟล์ data คุณก็ก๊อปมาทั้งไฟล์นะครับ เนี่ยฮะ ก๊อปมาทั้งไฟล์แล้วคุณก็ paste วางไปเลยนะฮะ แล้วคราวนี้วิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำเองว่า ครั้งที่แล้วผมจะติดค้างในเรื่องของ โค้ดบรรทัดที่สามนะครับว่า เนี่ยนะฮะคลิกขวา edit มาดูก่อนครับ โค้ดบรรทัดที่สามคือโค้ดนี้นะฮะว่ามันมีความสำคัญยังไงนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกแล้วจะ error นะฮะ โปรแกรมจะ error นะครับ คือโค้ดบรรทัดนี้นะฮะ ก็จะเป็นการอ้างถึงไฟล์ database นะครับ ไฟล์ database อยู่ที่ไหนนะฮะ วิธีการของผมก็คือง่ายๆนะครับ คุณก็เปิดโฟลเดอร์นี้มานะฮะ ปกติ นะครับ เปิดโฟลเดอร์หาโฟลเดอร์ที่เก็บ database ของ iMacro ไว้นะครับ ที่คุณต้องเรียกมาใช้ นะครับ ตรงนี้ก็คือของผมอยู่ที่ Document นะครับ Document แล้วก็ iMacro นะครับ แล้วก็ Macro นะฮะ และก็นี้คือผมจะแยกโฟลเดอร์ไว้เป็น Data นะครับ ทีนี้ Data เนี่ย อ่า คราวนี้ลิงก์ อ่า อ้าง อ้าง อ่า พูดไง อ้างอิงถึงที่อยู่ ตรงนี้นะครับ จะอ้างอิงถึงที่อยู่ตรงเนี้ย เทคนิคของผมก็คือ คุณก็คลิกตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเป็นการอ้างอิงที่อยู่นะครับ แล้วคุณก็ Copy มันได้เลยนะฮะ Copy มาแบบนี้นะฮะ แล้วคุณก็มาวาง คุณก็มาวาง มาวาง ปุ๊บ ปกติมันจะได้แบบนี้นะครับ ปกติมันจะได้แบบนี้ คุณก็ นี่คุณจะเรียกใช้ไฟล์ตัวไหน ว่าเราจะโพสในกลุ่ม คุณจะเรียกใช้ไฟล์ตัวนี้ คุณก็ เอาแต่ชื่อมานะครับ ครับ backslash นะฮะ พิมพ์ backslash ไปทีนึงครับ นี่มันจะมาแต่ชื่อ ไม่มานามสกุลด้วย นี่คุณต้องใส่นามสกุลให้ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณใส่นามสกุลไม่ถูกต้องแล้ว โปรแกรมจะมองหาไฟล์คุณไม่เจอนะครับ ซี เอส วี นะครับ คุณ dot ซี เอส วี นะฮะ แล้วคุณก็เซฟ นะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย มันจะสำคัญนิดนึงนะฮะ คือเป็นการเรียกนะครับ เป็นการเรียกใช้ ไฟล์ Database นะฮะ ถ้าคุณใส่ไม่ถูกต้อง ผมขอย้ำนะ ถ้าคุณอาจจะ Error ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ไฟล์ตัวนี้นะครับ คุณอาจจะเป็น คุณอาจจะเห็นได้ว่า จะอ่าน อ่า มันจะมีไอคอน Excel อยู่นะฮะ คือ ตัวเนี้ยเราสามารถเปิดด้วยโปรแกรม Excel ได้นะครับ เราลองดับเบิลคลิกดูฮะ เป็นไฟล์ ปกติธรรมดานะ เป็นการเอา ลิงก์ ของกลุ่มมาวางไว้ปกติธรรมดานะ วางต่อๆไปได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เซฟ เซฟธรรมดานะครับ หรือว่าถ้าคุณจะสร้างไฟล์ใหม่ คุณก็ save as ก็ได้ นะครับ save as ตรงนี้นะฮะ คุณจะต้องมา คุณจะต้องมาเลือกนะฮะ นามสกุลของไฟล์พวกนี้นะครับ เนี่ยฮะ เป็นไฟล์ ซี เอส วี ตัวนี้นะฮะ แล้วคุณก็ตั้งใส่ พิมพ์ชื่อ ลงไปนะครับ ปกติ นะครับ ตรงนี้ผมไม่เซฟนะครับ ตรงนี้ขอปิด ครับ ในส่วนตรงนี้ก็ บรรทัดที่สามนะครับที่ผมอ้างอิงถึงนะฮะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่หลักๆที่สำคัญก็คือที่ผมวิดีโอนี้ก็จะมีการ ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้มานะฮะ ดาวน์โหลดไฟล์ของโปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปติดตั้งให้ถูกต้องนะฮะ โดยคุณไปที่ โค้ดของโปรแกรมที่เก็บโค้ดของโปรแกรมอยู่ตรงไหนนะฮะ โดยส่วนมากแล้ว แล้วเวลาคุณติดตั้งใหม่ถ้าคุณไม่มีการย้ายอะไร มันจะอยู่ที่ My Document นะครับ ที่ Document ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ iMacro ขอทวนนิดนึงนะฮะ iMacro แล้วก็ Macro นะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ ที่ชื่อว่า post กลุ่มนะฮะ .iim นะครับ มาวางได้เลยนะฮะ แล้วก็ ตรงในส่วนของ folder data นะครับ ยกขึ้นมาทั้งหมดเลยนะฮะ แล้ว พอยกขึ้นมาวางใส่ใน ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ macro นะครับ คุณก็สามารถที่จะ แก้ไขไฟล์ที่ชื่อว่า data กลุ่มนะครับ .csv นะครับ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปเลยก็ได้นะฮะ จะเปิดด้วยโปรแกรม Excel นะครับ แล้วคุณก็ copy link มาใส่ปกติธรรมดานะครับ แล้วก็เซฟ ปกติธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ